ครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ หลังจากที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota Fortuner นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Legender หรือจะเป็นเจ้าตัว GR Sport นะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นเจ้าตัว Toyota นะครับตัว Legender นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเดินทางมาจากขอนแก่นนะครับเพื่อนำรถไปทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการแก้ไขระบบ นะครับก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับแค่พูดว่าเสียงดีอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องมาชมนะครับเบื้องหลังในการออกแบบติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนและเทคนิคในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota ตัว Legender กันนี้นะครับว่าเราจะทำการแก้ไขระบบในส่วนตรงไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Fortuner นะครับตัว Legender นะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับหลังจากที่เราได้ทำการตรวจสอบและวิเคราะห์แล้วนะครับก็สรุปดังนี้นะครับ1นะครับ หลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมานะครับเราก็จะเห็นนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ สิ่งที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ1นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลำโพงเดิมนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้ทำการติดตั้งมานะครับเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณทางลูกค้านะครับเพราะลำโพงเดิมก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เพิ่มเข้าไป แล้วเรามาดูนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับซึ่งเป็นปัญหามากนะครับเห็นนะ ลองซูมใกล้ๆดูนะครับ เห็นการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ไหมครับขาวๆตัวนี้นะครับก็เป็นพวกกาวร้อนนะครับ เอา tweeter ใส่เข้าไปเอากาวร้อนยิงเข้าไปเป็นอันว่าจบนะครับนี่เป็นการติดตั้งที่ผิดวิธีเห็นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ใหม่ นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนที่2ตัว damp ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับการ damp มานะครับก็นะครับได้คุณภาพระดับหนึ่งสังเกตเห็นไหมครับว่าในการ damp นะครับนี่ก็คือโครงสร้างของเจ้าตัว enforcement นะครับที่ทำการสร้างก่อนที่จะทำการติดตั้ง ข้อเสียนะครับเห็นไหมครับเรามาติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยโครงสร้างเจ้าตัว enforcement เกิดความเสียหายหมดเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นะครับนี่คือตัวปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement กับเจ้าตัว body รถนะครับเพื่อให้ตัวแผ่น damp ซึ่งมันไม่ค่อยมีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยให้มีคุณภาพและให้เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวขั้นตอนในการแก้ไขเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ TOYOTA FORTUNER ตัว Legender คันนี้นะครับโดยการใช้ลำโพงเดิมๆที่เพื่อนสมาชิกได้ทำการติดตั้งมาจากที่อื่นนะครับเพียงแต่เราได้ทำการนะครับวายสาย แล้วก็เก็บงานพวกเรื่องการ Damp นะครับเพื่อให้ตัวลำโพงนะครับ MidRange นะครับทำงานได้มีคุณภาพเสียงที่ดี และนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับพร้อมกับทำการนะครับ เลือกการ cut off นะครับการทำงานของลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็เจ้าตัว sub box นะครับให้ทำงานนะครับความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง นะครับการฟังเราจะได้มิติและที่เสียงที่ดีนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับเสียงคนร้องโปร่งใสกังวานนะครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงคนร้องโปร่งใสนะครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับนอกจากนั้นนะครับเราได้ Sound Stage นะครับอยู่บน dashboard นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ ได้ทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาแล้วนะครับแต่ยังให้คุณภาพเสียงยังไม่ถูกใจนะครับก็สามารถนำรถไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ได้นะครับอันไหนใช้ได้ประหยัดตังค์ลูกค้าเราก็จะใช้ในส่วนตรงนั้นไปส่วนไหนที่เราทำการเพิ่มเติมเราก็เพิ่มเติมในส่วนตรงนั้นไปเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end เหมือนกับรถ Toyota ตัว Legender คันนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Legender คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ